สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมพิสิทธิ์นะครับ เป็น Technical Support ในส่วนของ SolidPlant นะครับ ทีนี้นะครับ ครั้งนี้นะครับเรามาดูในส่วนของความ เครื่องมือที่มาช่วย ในการเขียนงานให้มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มันถูกต้องตรงตามความต้องการของเรานะครับ มันจะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Elevation Move Pipe ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือช่วยในการเขียนนะครับ อย่างเช่นนะมาดูกันนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเนี่ยวางท่อนะครับบน pipe rack เนี่ยนะครับ ซึ่ง ระยะนะครับ pipe rack ก็คือ 4,200 นะครับ ก็คือเอาท้องท่อมาวาง แล้วก็ ทำ spacing นะครับให้ได้ตามนี้ก็คือ ท่อด้านขวามือสุดนะครับที่ติดกับเสาเนี่ยนะครับ ห่างจากขอบเสา 200 นะครับ แล้วก็ spacing ระหว่างท่อก็คือ 700 700 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูว่านะเราด้วยข้อกำหนดอย่างเงี้ยนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัว Elevation Move Pipe ในการ กำหนดนะครับท่อให้ได้ตามนี้นะครับทำยังไงนะมาดูกันนะครับ ก็เราก็เข้ามาสเก็ตของท่อเลยครับเข้ามาที่สเก็ตของท่อนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Elevation Move Pipe เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ กำหนดว่าโอเคผมจะเอาท้องท่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่สัมผัส นะครับ เข้ามาสัมผัสที่ คานตัวนี้นะครับนะที่ผิวคานก็ปิกที่ผิวคานนะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดระยะก็คือวางพอดีนะครับ นั่นก็คือระยะ0กด apply นะครับ โอเค ท่อมาแล้วนะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ก็จะกำหนด spacing บ้างนะครับกำหนด spacing ก็เหมือนเดิมครับจิ้มเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็ ผมบอกว่าให้ห่างจากผิวของเสา ส่วนนี้นะครับ ในระยะนะครับแกน x นะครับเป็นลบ200นะครับ apply เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ระยะตามนี้แล้วนะครับ นั่นก็คืออยู่บนคานนะครับ ระยะ spacing ตรงนี้ 200 นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ระยะ spacing ของท่อ 700 700 นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมาวางบนคานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ โอเค ออกจากสเก็ตนี้ก่อนนะครับ ก็เข้ามาสเก็ตนี้นะครับ สเก็ตท่อตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ Elevation Move Pipe นะครับ เอาที่ท้องท่อนะครับ สัมผัสที่ผิวคานนะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดระยะนะครับ0นะครับ apply โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กำหนดนะครับจากนั้นก็โอเคมากำหนดระยะห่างนะครับระยะแกปนะครับ เส้นนี้นะครับ Elevation Move Pipe เข้ากับท่อเส้นนี้นะครับ Center to Center นะครับ ห่างกัน700นะครับลบ700กด Apply โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ ต่อไปท่อนถัดไปนะครับอันนี้ออกจากสเก็ตก่อน ก็เข้าสเก็ตท่อท่อนนี้นะครับ ก็ Elevation Move Pipe นะครับโอเคท้องท่อนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับระยะเป็น0นะครับ Apply โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ spacing นะครับ Elevation Move Pipe เหมือนเดิมนะครับสัมผัส ท่อเส้นนี้ center to center นะครับ ห่างกัน700นะครับ Apply โอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ นะครับท่อนะครับขึ้นอยู่ วางอยู่บน rack นะครับวางอยู่บน rack กับที่ท้องท่อนะครับพอดีนะครับเสร็จแล้วก็ ระยะ spacing นะครับ ตามที่กำหนดนะครับในแบบนะครับนั่นก็คือ center ถึงผิว ขอบนอกของเสานะครับ200แล้วก็ center to center 700นะครับ ก็ตามนี้นะครับโอเคดูที่ด้านบนบ้าง โอเค ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันดีๆฟังก์ชันหนึ่งนะครับในส่วนของ ตัวเครื่องมือช่วยในการเขียนนะครับโมเดลของตัว SolidPlant นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับสวัสดีครับ